สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ เก็บผักแพว ใครที่ไม่ได้เอาไปกินก็ต้องคอยเด็ดยอดเขานะ เนี่ยคอยเด็ดยอดเขาจะได้แตก เดี๋ยวเราจะไปกินกับยำขนมจีน สรรพคุณดีด้วยแหละเนี่ยช่วยลดความดันในเลือดขับปัสสาวะ แล้วก็แก้ไอ เนี่ย เด็ดเลยเด็ดยอดเลยแล้วก็กิ่งไปปักชำก็ได้เนี่ยยอดเนี่ยปักชำติดนะเนี่ยรู้ป่ะ เนี่ยพวกยอดอย่างเงี้ยเนี่ยปักชำแล้วติดง่ายด้วยเอาหายไปไหน ขับเสมหะก็ดี เนี่ยอย่างเงี้ย เอาข้อให้จมดิน เด็ดแล้วก็จิ้ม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 ติดหมด หามาปลูกกันนะจ๊ะแล้วก็ ที่สำคัญ คำว่าแพวสระแอพอพานบอแหวนตามพจนานุกรมไทย ราชบัณฑิตยสถาน ไม่มีรอเรือ สะกด สระแอพอพานวอแหวน เมื่อก่อนก็เข้าใจผิดเหมือนกัน ดีนะที่ไปค้นหาพจนานุกรมไทย เด็ดแบบนี้นะจ๊ะเดี๋ยวเขาจะแตกใหม่ออกมาเต็มไปหมดเลย นี่ เผื่อใครแบบไม่รู้ คลิปทุกคลิปเวลาอัดเนี่ย เอาไว้ให้คนที่เขาไม่รู้ ได้ดูคนไหนเขารู้เขาก็เลื่อนผ่านนะจ๊ะ อัดไปเลยจะเก็บผักเก็บอะไรก็อัดไปเลย อัดเก็บเอาไว้ เพราะว่า รุ่นลูกหลานเหลนหลนของเรา บางคนยังไม่รู้จักผักแพวก็มี เป็นงามคัก มีอะไรก็อัดเก็บไว้อุ้ยยังไม่ได้อัดมะตูมแขกเลยเนี่ยมะตูมแขกอุ้ยกิ่งหน้าปักชำมากเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราจะต้อง อัด ตัดกิ่งปักชำก็ติดง่ายนะมะตูมแขกเนี่ยตัดแล้วมาทิ่ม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  กิ่งไหนไม่สมบูรณ์เดี๋ยวเขา ไม่ติดราก กิ่งไหนสมบูรณ์เดี๋ยวก็ติดรากเองแต่ดินจะต้องไม่เป็นกรดเป็นด่าง มันสัมพันธ์กัน ไปแล้ว ได้มาหนึ่งตะกร้า หนึ่งตะกร้าเล็กๆนี่ เดี๋ยวก่อนเอาขึ้นปกคลิปก่อน ก็ต้องทำขึ้นปกคลิปให้สวยงาม เก็บผักแพรว เก็บผักแพรวเนี่ยยังสะกดผิดอีกฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคนทุกช่องให้ความรู้นะจ๊ะ ทุกช่องเลยช่องเล็กช่องใหญ่ให้ความรู้หมดเลย นะ แล้วก็หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้เลย ท่องคำนี้ไว้เลยชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ วันนี้จนพรุ่งนี้รวยวันนี้รวยพรุ่งนี้จนก็มี นะ มันจะมี อะไรที่มันเปลี่ยนแปลงอยู่ ตลอดเวลา จะค่อยๆเปลี่ยน หรือเปลี่ยนทันทีทันใด เข้าใจใช่ไหมจ๊ะ ท่องเอาไว้ชีวิตยังมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ดูแลสุขภาพให้ดีๆด้วยทุกคน ไปตรวจสุขภาพตามที่หมอนัดตรวจสุขภาพประจำปีด้วยนะจ๊ะ เพราะถ้าเกิดเจอโรคนู้นโรคนี้โรคนั้น เราจะได้ระวังตัว เราจะได้ควบคุมอาหาร ที่มันไปกระตุ้นโรค อุ้ยน่าตัดกิ่งปักชำมากเลยนี่ ไปแล้ว เดี๋ยวค่อยทำคลิป แค่นี้นะ ทำคลิปวนไปได้